สวัสดี
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับพี่น้อง มื้อนี้แม่สิ มาเฮ็ดลาบหมูให้เบิ่งครับพี่น้อง
อืม
ลาบหมู ผิดอย่างเดียวเนาะแม่บ่มีหนัง
บ่มีหนังบ่มีหนังบ่มีตับมีแต่หมูสับพี่น้อง
จ้ะ
ลาบแบบบ้านๆเฮา
เครื่องในก็บ่มี
อืม อันนี้
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง หมูสับ ผักมันก็จะมีสะระแหน่ ใบมะกรูด หอมแดงซอย พริกสดซอยมะนาว เกลือพี่น้องข้าวคั่ว ชูรส รสดี พริกป่น ปลา
จ้ะ
เดี๋ยวเราสิมาลวนเนื้อกันเลย
รวดเร็วทันใจครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเมือง แม่ล้วนเลยครับ
โอเค ใส่น้ำกระเทียมดอง
อ๋อแม่ล้วนด้วยน้ำกระเทียมดองมาแม่
จ้ะ
ล้วนหมูครับ
ใส่น้ำอุจุพอดีบ่ใส่น้ำหลาย
ต้องใส่น้ำเปล่าอีกบ่
บ่ใส่จ้ะสิใส่แต่น้ำกระเทียมดอง
อ๋อ
ใส่เล็กน้อย
มันสิบ่หวานบ่นั่นบ่
บ่หวานดอกแต่ใส่
พอดีเนาะ
ใส่รสดีนิดหน่อยพี่น้อง ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่ใส่ใส่พอ
อิหยัง
อุ๊ยเกลือ เกลือ หอมเนาะหอมน้ำเทียมดองเนาะ
อืมหอมน้ำกระเทียมดองครับ
นี่เนาะขาวจะว่าเลย
ลวนให้มัน ลาบหมูมันต้องมีน้ำเอาจอแน่เนาะ
น้ำจะเนี่ยคลุกคลิกนะ
บอกแม่ คลุกคลิกนิดนึง เพราะว่าน้ำมันก็ออกจากหมูพร้อมเนาะแม่เนาะ
อืมนะถ้าใส่ข้าวคั่วบะพริกหอมๆไปก็พอดี
พี่น้องเดี๋ยว เอ่อสิเฮ็ดอันมาม่าเผ็ดให้เมืองใหม่ มื้อวานนี่ มัน ใส่เครื่องปรุงเนาะ
อืม
มีพี่น้อง
มีไฟเลยพอ
ที่ ครับผมมีพี่น้องเขามาเมืองแล้วเขาจะว่าใส่เครื่องปรุงไปมันสิ drop ความเผ็ดว่าซั่น
อืม
อ่ะเดี๋ยว
แต่เขาแต่เขากินสไตล์เฮานะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่ต้องผสมหยังนะแม่เนาะ
อืม
ว่ามันสิเผ็ดเท่าใด แม่มะลิก็อยากรู้ว่ามันสิเผ็ดเท่าใดนะ แต่ว่าพี่น้อง
อืม
พี่น้องก็แนะนำมาว่าบ่ต้องใส่อิหยังอะนะ
อืม
เนาะกะสิลองมึง เออเดี๋ยว พอดีมันเหลืออีกสองซองเดี๋ยวแม่สิต้มให้ตาหน่อยกินให้มึงก็ได้
อืม
นะแม่เนาะ
จ้า
อืม เออ อันนี้สุกแล้วนะแม่
สุกแล้วเดี๋ยวคน
ร่วนหมูสุกแล้วครับ
แม่มันคนให้มันเย็นก่อนพี่น้อง
จ้ะ แม่สิปรุงในนี่เลยบ่
ปรุงในพี่เลย ปรุงในนี้เลยก็ได้
ปรุงในกระทะเลยเฮ้ยแบบบ้านๆเขาเลย
อืม ให้มันเย็นก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน คนให้มันเย็นก่อน
เสียดายบ่มีหนังเนาะแม่เนาะ
เนาะ
อืมบ่มีภาพยนตร์ แม่คือบ่ซื้อหนังมา
<laughs> มาตัดมาทีละหนังมาเอามีดมาสิปาดใส่ <laughs> หนังคนนี่แหละมามีดสีหั่นเอาเอาตับนั่นอยู่บ่
<laughs>
<laughs> ให้เสียเอาใส่
ใส่หยัง
ใส่คน
ใส่ตัน ใส่ตันแล้วเฮ้ย
เย็นเลยมั้งพอ
จ้ะปะแม่ปรุงรสเต้ย
ปรุงเลย
บีบมะนาวลงไป
แม่ใส่บักนาว หน่อยนึงดิ
ฮะ
ใส่บักคนใหม่แล้วอย่างสมบูรณ์ ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลา ใส่ใบมะกรูดก่อน
โอ้ใบมะกรูด เพิ่มความหอมเนาะแม่ใบมะกรูดเนี่ย ใส่ลูก โอ้ยแม่แม่ซอยลูกโดดลงไปนำ
อืมใส่นิดนึงมันจังสีสันแดง
อืม <laughs> แล้วแม่หั่นไปยัง
ใส่เบิดนี่ล่ะสิใส่เบิดอยู่
จ้ะ เออ
สิใส่ ใบมะกรูดให้มันเข้ากันก่อน ใส่เบิดเลย
ใส่ หอม แล้วก็หยังแม่
สะระแหน่
อือ
พอล้างจานแล้วสิใส่จาน
โอ้ ใส่หลังจานพอ
<laughs>
จานใหม่ก็มีตัวเฮ้ย
บ่ใส่จานไหมบ่มีจานไหม
ฮะ
ใส่จานไหมบ่
จานอยู่ในตู้กับข้าวเยอะแยะ
ใส่
ปลาล้างให้ตั้งเยอะ
ชิมมึงหรือบ่พันชิม
เอา
ชิมเด้พี่น้องลืม
อือหือ
นี่ อันแม่มะลิไปซื้อให้พ่อใหญ่หน่อยเทื่อละห้าสิบบาท
จ้ะ
กินก็บ่เบิดบ่แซ่บ
เนาะ บ่แซ่บบ่เหมือนแล้วมันบ่แซ่บ
พอชิมแล้วมาขาดยัง สมพอปะ พี่น้องชิมซอยหน่อย
ตาหน่อยมักหนังบ่มีหนังนะ อืม
สมพอหรอปะพอแล้วนะ เอาเปรี้ยวอีกไหม
แต่อันนี้มัน ก็โอนะ
พอดี
แต่ถ้าอยากเปรี้ยวก็บีบ บีบมะนาวใส่อีกแต่ป้าว่าโอนะ
เพื่อนว่าไม่เปรี้ยวมากอะ
หึ
พอได้มั้ยเอาอีกไหมอะ
บีบเลย แต่
ใช่จ้ะ
แต่มัน ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ว่ะ
เนอะ
มันเหมือนกับทำให้ ลูกค้ากิน <laughs> นะ
ก็ว่า เจ้าก็ว่ามันคือเฮ็ดให้เด็กน้อยเจ้าก็ว่า
บ่แม่น
บ่
เฮ็ดให้ เฮ็ดซอฟต์ๆไว้นะ
คนกินบ่ กลางๆอ๋อเติมเอา
อืม เฮ็ดแบบพอดีพอดีให้คนที่บ่กินเผ็ดก็ได้นะ แต่ว่า นิสัย ตาหน่อยกับแม่มะลิต้อง โอ้ค่าคู่ค่าเลย
ถ้าบ่มีบ่มีบักพริกอยู่บ่ได้สองคนนี่นะ
จ้ะ อืม เป็นไงแม่
ให้ของพ่อพ่อชิมรสชาติของพ่ออืมสุดยอดแล้ว
ไหน ให้ตากล้องชิมมา อืม
ได้แล้วโอเคแล้ว ไม่ขาดแล้วไม่เหลือ
อืม ยกโป้แถมก้อยน้ำ น้ำแม่นะ
จ้ะ
โอ้เลย
หัวเลย
อืมโอเค อ่ะจาน
นี่ได้จัด
อืม ไม่จานหรอปะ
ก็เอาผักกระเดามากินกับ
จ้ะ ลาบหมูลาบหมูนี่ต้องกินกับ ผักกระเดา ผักสะเดา ผักสะเดากินกับหยังกระแซบเอาไปให้ลุงแนบกินกับลาบหมูกินดูดูจนว่าหูเราเติง ผู้ใด ได้เมืองเพชรพินทองก็สิฮู้ว่าลุงแนบมากินลาบหมูกับ สะเดา
โอเคปะ
โอเคเดี๋ยว นี่ละ เมนูง่ายๆสไตล์
บ้านๆ
บ้านๆแม่
แต่น่าทานด้วย
จ้ะ เดี๋ยวแม่สิปวดแขนก่อน
เดี๋ยวตกเด้อพอเอ้ย
อืม ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิเนาะ
จ้ะ
เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆลาบหมูเฮ็ดกินได้ทุกคน
จ้ะ
ถ้าไปซื้อเขาเจ้าก็ห้าสิบหกสิบบาทพุ่นเด้ซุมื้อ บ่สู้เฮาเฮ็ดกินเองดอก
ถือปลาข้างพอ
ถูกปากเฮาพร้อม รสชาติ เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว โอ้ยบ่แม่นกระเทียมเจียวกระเทียมดองมื้อนี้
เออ
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิฝากกด
ระวังมันตกเด้อพอ
Subscribe ให้แม่นำนะครับกดไลค์กดแชร์ก็
กด subscribe
กดไปเลยครับ
ก่อนก่อนสิด่าก็กด subscribe ให้ก่อนเด้อพี่น้อง
กดไลค์ ให้ ได้สัก ขอกดไลค์สัก ร้อยไลค์แล้วกันเดี๋ยวสิเฮ็ดมาม่าเผ็ดให้ตาหน่อยกินให้เมืองบ่ต้องผสมหยัง นะนะแม่นะ
จ้ะ
นะบอกแฟนคลับว่าขอ
ฝากกดไลค์จักร้อยไลค์
ขอร้อยไลค์ประมาณร้อยไลค์เนาะ
อืม
กดไลค์นี่กดนิ้วโป้
กดไลค์บ่แม่นกดจังซี่เด้อพี่น้องกดขึ้นจังซี่บางคนก็กดกดลงจังซี่กดขึ้นจังซี่อันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องมันต้องกดจังซี่
เออ <laughs> เออ ที่ตาหน่อยเฮ็ดจังซี่บ่แม่นเด้อ
นี่กดขึ้นอันนี้กดลงบ่แม่น
เออกดคือ กดกดลงก็
กดลงก็คือบ่มักนะพี่น้องกดไลค์ก็คือกดขึ้นจังซี่แต่กดบ่มักก็กดลงจังซี่
บ่มักเออ <laughs>
<laughs>
อ่ะขอ ร้อยไลค์เนาะเดี๋ยวตาหน่อยสิกินมาม่าเผ็ดบ่ต้องผสมอิหยังให้มึงแม่นบ่แม่
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย ลาบหมูแม่ สวัสดีครับ